สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศกรภูลชัยวัฒนะนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ SAR หรือ Self Assessment Report นะครับของกศนเขตจอมทองนะครับ วันนี้เราจะรู้ว่าแนวทางจุดเด่นและจุดด้อยของกศนเขตจอมทอง ณ ตอนนี้ผมอยู่กับครูนิวัฒน์จันเทศนะครับผมได้รับเกียรติจากครูกศนเขตจอมทองนะครับ ตอนนี้ผมมีหนึ่งคำถามที่จะถามครูท่านนะครับครูนิวัฒน์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณนิวัฒน์ครับ ผมขออนุญาตถามหนึ่งคำถามนะครับ SAR คืออะไรครับ แล้วก็ทำไมเราถึงจะต้องทำเจ้าตัว SAR นี้
SAR นี่ก็ก็ย่อมาจาก Self Assessment Report นะครับ ก็คือการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษานะครับ ซึ่งทำไมเราถึงจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำงานเนี่ยอย่างเป็นระบบครบวงจรนะครับ เริ่มจากการมีแผนงานนะครับ แล้วก็นำแผนเนี่ยไปสู่การปฏิบัติครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มีการติดตามประเมินติดตามผลนะครับ แล้วก็ทำการประเมินผลนะครับ ซึ่งเราประเมินผลเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาและปรับปรุงนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นในปีปีต่อไปนะครับ
ครับคุณนิวัฒน์ครับ ณ ตอนนี้นะครับ ผมได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการบุษรานินเตะนะครับ ผู้อำนวยการกศนเขตบางบอน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศนเขตจอมทองครับ เดี๋ยวผมจะถามท่านนะครับในเกี่ยวกับ SAR นะครับ จุดเด่น จุดด้อย และแนวทางในการดำเนินงานปี หกสี่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพบกับท่านเลยนะครับ ท่านสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ เอ่อ ท่านผอครับ ผมขออนุญาตถามสองคำถามนะครับ คำถามแรกนะครับท่านผอ อ่า จากการประเมินคุณภาพภายในของ เอ่อ สถานศึกษาของกศนเขตจอมทองเนี่ยครับ มีจุดเด่นอย่างไรและจุดด้อยอย่างไรครับท่านผอ
ได้ค่ะ ค่ะ จากการประเมินตนเองของกศนเขตจามจอมทองนะคะ เราพบพบว่ากศนเขตจอมทองเนี่ยค่ะ จะมีจุดเด่นเรื่องของการจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย แล้วก็มีจุดเด่นเรื่องของการทำงานร่วมกับชุมชนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้กศนเขตจอมทอง มีความประสบความสำเร็จด้านนี้ก็คือ หนึ่ง บุคลากรบุคลากรของกศนเขตจอมทองเนี่ยค่ะ มีบุคลิกพิเศษก็คือบุคลิกที่ว่าสามารถเข้ากับชุมชนได้ แล้วก็เป็นที่รักของชุมชนในในเขตจอมทอง ประกอบกับบุคลากรของกศนเขตจอมทอง มีความรู้รอบด้านเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคม สามารถเข้าไปแทรกซึมพูดคุยกับภาคีเครือข่าย แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็เลยทำให้มีการทำงานง่ายขึ้น ในส่วนของจุดที่ควรพัฒนาของกศนเขตจอมทองนะคะ เรื่องของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือจุดที่ควรพัฒนาไม่ใช่ว่าผลสัมฤทธิ์ของกศนเขตจอมทองจะด้อย แต่ว่าเราอยากให้มีการเพิ่มระดับให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ทิศทางการดำเนินงานของกศนเขตจอมทองนะคะ ในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ เนี่ยค่ะ จากการประชุมความคิดเห็นร่วมกับครูแล้ว เรื่องของผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ก็จะปรับทิศทางให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนมากขึ้น ส่วนในเรื่องของภาคีเครือข่าย สิ่งที่เราดีอยู่แล้ว แต่เราต้องการให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ก็คือเราจะมีการจัดแนวทางการสัมมนา การทำงานร่วมกับชุมชน ดูบริบทความสอดคล้องว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเขาต้องการอะไร ซึ่งเราก็ค้นพบมาว่า หนึ่ง ชุมชนต้องการเรื่องของปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคม ก็อาทิเช่นเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกันในสังคมเพื่อความปรองดองสมานฉันท์นะคะ สอง เรื่องของสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็เรื่องของการยอมรับความคิดความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ ส่วนด้านที่สามเรื่องอาชีพ อาชีพกศนเขตจอมทองมองว่าการจัดการศึกษาง่ายๆอะไรก็ได้ที่ทำให้ประชาชนสามารถนำไปเข้าสู่อาชีพได้เลย ไม่ต้องมีการลงทุนเยอะ ไม่ต้องมีการหาทำเล เช่น การนวด การทำอาหารว่างอาหารจานเดียว การทำปาท่องโก๋ข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้ประชาชนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับเอ่อสำหรับวันนี้นะครับเราได้ข้อมูล SAR พอสมควรแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการบุษรานะครับ แล้วก็ครูนิวัฒน์นะครับ ให้ความอนุเคราะห์กับทางเราได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข้อมูล SAR ของกศนเขตจอมทองนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับผม
อาค่ะ
ครับขอบคุณครับ